สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องฉันนี่แหละคือซุปเปอร์สตาร์นะคะ ซึ่งก็คิดว่า EP 1 มันยังอธิบายไม่ครบ และยังไม่ค่อยเข้าใจ และคิดว่า EP นี้จะมีแค่ 2 EP ค่ะ ก็อยากจะให้เปิดใจลองฟังกันนะคะ จางเย่เขาเป็นผู้ชายธรรมดาที่มีความฝัน ความฝันของเขาคือการเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีชื่อเสียง เขาจะทำมันทั้งหมด จางเย่ได้เข้ามาในโลกที่เรียกว่าคู่ขนานก็ได้นะคะ เขาได้รับไอเทมแหวนเกม และเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ เขาได้ใช้ความสามารถในสาขาที่เขาเรียนจบมา คือสาขาการสื่อสารการกระจายเสียง และใช้แหวนเกมในการเดินทาง สานความฝันตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 9 ขอยกตัวอย่างตอนที่เราชอบในภาคแรกนะคะ เป็นตอนที่จางเย่ได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจากการฆ่าตัวตาย เนื่องจากว่าผิดหวังในความรัก เพราะระยะทางระหว่างปักกิ่งกับนิวยอร์กมันไกลเกินไป ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตาย นั่นทำให้พระเอกของเราโกรธมาก และบอกกับแม่นางคนนั้นว่ามันไม่มีระยะทางในความรู้สึกหรอก และท่องบทกลอนที่มีชื่อว่านกบนฟ้ากับปลาในน้ำ ซึ่งอ้อมก็คิดว่ามันทำให้อ้อมประทับใจมาก นี่ก็ยังกลับมาอ่านเป็นรอบที่ 5 ที่ 6 แล้วมั้ง ก็ขออนุญาตอ่านให้ฟังกันนะคะ ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่ระยะทางระหว่างซีกโลกหนึ่งและด้านตรงข้าม แต่คือการที่เธอไม่รู้ว่าฉันรักเธอในขณะที่ฉันอยู่ตรงหน้าเธอ ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่การที่เธอไม่รู้ว่าฉันรักเธอในขณะที่ฉันอยู่ตรงหน้าเธอ แต่เป็นตอนที่ฉันไม่สามารถพูดคำว่ารักออกไป ทั้งที่ฉันนั้นรักเธอแทบขาดใจ ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่การที่ฉันไม่สามารถพูดคำว่ารักออกไป ทั้งที่ฉันนั้นรักเธอแทบขาดใจ แต่คือการที่ฉันต้องฝังความรักเอาไว้ในใจ ทั้งที่ต้องผจญกับความเจ็บปวดมากมาย ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่การที่ฉันต้องฝังความรักเอาไว้ในใจ ทั้งที่ต้องผจญกับความเจ็บปวดมากมาย แต่เป็นการที่เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าเรารักกัน ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่การที่เราไม่สามารถอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเรารักกัน แต่เป็นการที่เราเมินเฉยต่อมันทั้งที่รู้ว่าเป็นรักแท้เพียงแค่หนึ่งเดียว ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่ระยะห่างระหว่างต้นไม้สองต้น แต่คือยามที่กิ่งไม้ไม่สามารถฝ่าลมมรสุมไปด้วยกันได้ ทั้งที่มันเจริญมาจากรากเดียวกัน ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่ยามที่กิ่งไม้ไม่สามารถฝ่าลมมรสุมไปด้วยกันได้ แต่เป็นวงโคจรของดวงดาวที่ไม่มีวันเคลื่อนมาบรรจบกัน ถึงแม้ว่ามันกำลังส่องแสงทักทายกันอยู่ใกล้ๆ ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่วงโคจรของดวงดาวที่ไม่มีวันเคลื่อนมาบรรจบกัน แต่เป็นตอนที่มันไม่สามารถเจอกันได้อีกหลังจากโคจรจากกันไป ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกไม่ใช่การที่เราไม่มีวันหากันจนเจอ แต่คือการที่เราถูกลิขิตมาไม่ให้รัก แม้ว่าเราได้บังเอิญพบกันแล้ว ระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกคือความรักระหว่างนกกับปลา ผู้หนึ่งบินอยู่บนท้องฟ้า อีกหนึ่งทำได้เพียงมองขึ้นจากท้องทะเล จางเย่ได้มอบบทกลอนนี้ให้กับผู้หญิงคนนั้น แล้วบอกว่าปักกิ่งกับนิวยอร์กมันไม่ได้ไกลมากหรอก เพราะพวกเธอยังสามารถพบกันใหม่ได้อีกครั้ง ยังกลับมารู้จักกันได้อีกครั้ง ตกหลุมรักกันได้อีกครั้ง แล้วก็กลับมาอยู่กันได้อีกเหมือนเดิม เธอจะยอมแพ้เพียงเพราะระยะห่างทางภูมิศาสตร์ของโลกงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วเธอคงไม่ได้รักเขาจริงหรอก แล้วก็อย่าใช้ระยะห่างมาเป็นข้ออ้าง และจางเย่ก็บอกอีกว่าความจริงในความคิดฉันระยะทางของเธอมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น หลังจากฟังกลอนนั้นจบแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้อย่างหนักแล้วเลิกฆ่าตัวตาย จางเย่ก็ยังมอบอีกบทกลอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนั้น คุณเชื่อไหม กลอนนี้เราเองทุกครั้งเวลาเจอปัญหากลอนสั้นๆบทนี้มันจะแวบเข้ามาในใจตลอด ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ คืนที่มืดมิดทำให้ดวงตาของฉันมืดมัว แต่ฉันก็ใช้มันตามหาแสงสว่าง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าความจริงและความฝันของคุณคืออะไร ลองเข้ามาอ่านฉันนี่แหละคือซุปเปอร์สตาร์นะคะ ใครจะรู้คุณอาจจะได้คำตอบก็ได้ ผู้ชายคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องคิดแล้วทำทันที ผู้ชายคนนี้เป็นตัวแทนในเรื่องของความกล้า กล้าที่จะยอมรับในผลที่ตามมา แล้วเขาก็ยอมรับแบบแมนๆ ซึ่งเราก็ชอบเขาตรงนี้แหละ มันเท่มาก โคตรคูลเลย ผู้ชายคนนี้จะบอกถึงแนวคิดและวิธีในการแก้ปัญหาที่เขาเจอในตลอดเส้นทาง ตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 9 ซึ่งมีทั้งความตลก ความรัก ความเศร้า ความฮา แบบที่คุณเองก็ยังต้องบอกว่า เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ สุดท้ายนี้ถ้าคุณเปรียบการอ่านนิยายเหมือนการรับประทานอาหาร ต้องขอบอกเลยว่านิยายเรื่องนี้ราวกับได้ทานอาหารระดับมิชลินสตาร์จริงๆค่ะ มันมีครบทุกรสกลมกล่อม ความเฮฮาทุกตลอดการเดินทางของเขามันมีสีสันมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความรัก ความเศร้า จึงอยากให้คุณได้ลองเข้ามาสัมผัสกับผู้ชายคนนี้ ลองเดินทางไปกับเขา แล้วคุณจะรักเขาในแบบที่คุณไม่เคยรักใครมาก่อน ขอบคุณค่ะ